คำศัพท์บทที่สิบห้า 벗다 벗다 ถอด เสื้อผ้า 입원하다 입원하다 เข้าโรงพยาบาล 퇴원하다 퇴원하다 ออกโรงพยาบาล 셨다 셨다 เปียก 마르다 마르다 แห้ง 지루하다 지루하다 เบื่อรำคาญ 재미있다 재미있다 สนุก 출근하다 출근하다 เข้างาน 퇴근하다 퇴근하다 เลิกงาน 펴다 펴다 เปิดออก คลี่ออก 개다 개다 พับ 편하다 편하다 สะดวกสบาย 불편하다 불편하다 ไม่สะดวกสบาย 풀다 풀다 คายออก 묶다 묶다 มัดผูก 환하다 환하다 สว่าง 어둡다 어둡다 มืด 수 수 จำนวน 반 반 절반 절반 ครึ่งหนึ่ง 반 이상 반 이상 มากกว่าครึ่ง 비율 비율 율 율 ร้อยละ เปอร์เซ็นต์ 적다 적다 적게 적게 น้อย 번째 번째 ลำดับที่ 두 번째 두 번째 ลำดับที่สอง 가장 가장 제일 제일 ที่สุด 이상 이상 มากกว่า 이하 이하 น้อยกว่า 배 배 เท่า 두 배 두 배 สองเท่า 통일 통일 เช่นเดียวกัน 넘다 넘다 มากขึ้น ข้าม เกินเลย 늘다 늘다 느리다 느리다 เพิ่มขึ้น 선호하다 선호하다 นิยม 낮다 낮다 ต่ำ 높다 높다 สูง 같다 같다 เหมือนกัน 비슷하다 비슷하다 คล้ายๆกัน 많다 많다 มาก 대답 대답 คำตอบ 응답 응답 คำตอบ 보통 보통 ปกติ 아직 아직 ยัง 별로 별로 ไม่ค่อย 전혀 전혀 โดยสิ้นเชิง 따로 따로 แยกต่างหาก 현실 현실 มากกว่า 약간 약간 นิดหน่อย 조금 조금 นิดหน่อย 잠깐 잠깐 สักครู่ 잠시 잠시 สักครู่ คำศัพท์บทที่สิบหก 이따가 이따가 อีกสักครู่ 아까 아까 เมื่อสักครู่ 방금 방금 เมื่อสักครู่ เมื่อกี้ 이미 이미 ล่วงหน้า 미리 미리 ล่วงหน้า 먼저 먼저 ก่อน 우선 우선 ก่อน 빨리 빨리 เร็วเร็ว 천천히 천천히 ช้าช้า 계속 계속 ต่อเนื่อง 거의 거의 เกือบ 벌써 벌써 แล้ว 반드시 반드시 แน่นอน 나중에 나중에 คราวหน้าภายหลัง 일찍 일찍 เร็ว 늦게 늦게 สาย 바로 바로 นั่นเอง 가끔 가끔 บางครั้ง 점점 점점 ค่อยๆเรื่อยๆ 다시 다시 อีกครั้ง 새로 새로 ใหม่ 혹시 혹시 ถ้าหาก 또는 또는 หรือ ชิกึมชิกึมตอนนี้ มดมดไม่สามารถ คัตชี่คัตชี่ด้วยกัน ชาจูชาจูบ่อยๆ คือรอมยอนคือรอมยอนถ้าอย่างนั้น คือรอมคือรอมอย่างนั้นแน่นอน คือแรซอคือแรซอดังนั้น คือรอนาคือรอนาแต่ว่า คือรอนเดคือรอนเดแต่ว่า นอมูนอมูมาก มานี่มานี่มาก เมอูเมอูมาก ช่ำช่ำมาก ช่องมันช่องมันจริงๆ ชินจ้าชินจ้าจริงๆ ทึมทึมต่อไป ชอนเนชอนเนก่อน หูเอหูเอหลังจาก ชัลชัลดี ชูโรชูโรส่วนใหญ่ คากาอี้คากาอี้ใกล้ๆ มอลลี่มอลลี่ไกล โมดูโมดูทั้งหมด ท่าท่าทั้งหมด กกกกต้อง ท่อท่อเพิ่มขึ้นอีก ชิกจอบชิกจอบโดยตรง